สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับผมของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มีคูโบต้า สามสิบหก แรงเข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับผม ก่อนอาบน้ำแต่งตัวนะครับผมเอามารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูก่อนนะครับ เอามาลงไถทดสอบดูให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม จดทะเบียนปี ห้าห้า ยางสวยสี่เส้นครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับผมไฮดรอลิกดีครับ ยางหน้าประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวรถสีสันเดิมๆ รถไม่มีรั่วซึมนะครับผมหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ท้ายเก็บรั่วซึมเรียบร้อยนะครับผมเป็นสีสันเดิมๆ อุปกรณ์ก็มีดันหน้าตราช้างผานหลังเป็นผานห้านะครับผม ผานห้า อีโปรครับผมตราช้างโครงสวยใบสวยครับ รถเล็กมาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงครับ เครื่องนิ่มๆนะครับผมไม่เขกไม่อายน้ำไม่ดันครับ ไฮดรอลิกแจ๋วนะครับผมระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกติครับ กำลังเครื่องยนต์ดีนะครับ เป็นรถเครื่องเครื่องยนต์สามสูบนะครับผม พันหกร้อยซีซี ขนาดสามสิบหกแรงม้าครับ เดี๋ยวทดสอบระบบโฟร์วิวให้ดูนะครับผม ปกตินะครับผม ระบบ โฟร์ วิว ใช้งานได้ปกติเกียร์ดีไม่หลุดไม่ดังนะครับผมสภาพพร้อมใช้ เอกสารครบปี ห้าห้า ครับผม ราคาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลนะครับ ราคาอ่าราคานี้ส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม ติดเส้นสี่เลนนะครับ เส้น สองศูนย์แปดห้า ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สาม กิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไง โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ จากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ